เห็ดเนาะ นี่นะคะ ก็คลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ พอได้แกงนะคะ วันนี้ก็มาสวนสาธารณะนะคะ บางทีบังเอิญเดินมาเห็นเห็ดเนาะตอนนี้นะคะ ก็ดูเห็ดนะคะ นี่เลยนะคะ เดินดูเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเนาะเห็นแล้วนะคะ มันเป็นสวน ข้างบนนะคะ บนสะพานเนาะ บนสะพานนะคะ เนี่ย บนสะพานเนาะ วันนี้ก็มา เห็นเห็ดนะคะ นี่เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้นะ ดูบานไปเริ่มเลยเห็นไหม นี่ไงเห็ดนะคะ เนี่ยเห็นปะ นี่ไง เห็ดใหญ่มากเลยเนี่ย เห็นปะ เนี่ยค่ะ นี่อีกเนาะกำลังขึ้นนะคะเนี่ย ดูอันนี้ดอกใหญ่มากเลย ดอกเบอเริ่มเลยอ่ะ ดู นี่นะ นี่ไง ดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ เห็ด นะคะ นี่ก็เป็น ที่สะพานนะคะเนี่ย เห็นไหม นะคะ นี่เลย นี่นะคะ เก็บเลยเราอะกินได้นะ นี่นะคะ นี่อีกอะ เห็นไหม ไม่คิดว่าจะมาเก็บนะ มาเห็น นี่เห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเอาดอกนี้มาให้ดูด้วย นี่ฮะ ได้พอหม้อแกงเลยนะ นี่ ไม่อายนะคะ นี่นะ นู่นอีกนะ เดี๋ยวพามาดูเนาะ เห็นไหม มันเป็นที่สนามข้างถนนเนาะ อันนี้ก็เป็นแคมปิ้งนะคะ นี่นะคะ หมานๆนะคะ วันนี้ นี่อีกนะ อันนี้กำลังขึ้นนะ เนี่ย เห็นปะ นี่นะคะ กองเห็ดนะ นี่อีกนะคะ นี่ก็เต็มเลยอะ เห็นปะ นู่นนะคะ นี่ มันเน่าแล้ว เริ่มเน่าแล้ว นี่กำลังขึ้นนะ นี่ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย พอแกงเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เห็ดนะคะ อันนี้ดอกใหญ่มาก ดูดอก เท่าบานเลย เนี่ยค่ะ พอได้แกงเลยนะคะ เนี่ย เห็ดเนาะ นี่นะคะ ก็คลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พอได้แกงนะคะ อดเป็นกลุ่มเป็นแนวเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เห็ด ดีใจนะคะ เห็นแบบนี้เนาะ นะคะ สวยด้วยนะกลุ่มนี้